รายการต่อไปนี้เป็นชีวิตของคนชนบททั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
มายำไข่มดแดงพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงหรือว่ายำไข่มดแดงนั่นเองพี่น้อง ไข่มดแดงนะคะ แต่ก็จะเทใส่นี่เลย อันนี้มันหน่อยโพดพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงนะจ๊ะ หอมแดงพี่น้อง หอมแดงพริกสด อ่า ต้นหอม ผักชีพี่น้อง ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลานะจ๊ะ ผงชูรส แล้วก็ปลาร้าใครสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ปลาร้าพี่น้อง แล้วก็มีมะนาว มะนาวนี่ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ ยายก็จะใส่ เอาอันนี้ลงก่อนเนาะ ข้าวคั่วลงไปนะจ๊ะ ใส่หยังก่อนก็ได้พี่น้อง ยายจะใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเพื่อความเผ็ดพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่เยอะไม่ได้ ใส่นิดหน่อย เดี๋ยวจะเค็มนะจ๊ะ ผงชูรสค่ะ คนแห้งบ่ได้พี่น้อง ไข่หมูเท่ามันจะแตก ยายก็จะใส่หอมกระเทียมลงไป พริก พริกสดแล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้อง หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่แห้งไปไหนพี่น้องมันจะแตกไข่หมด แม่ก็จะใส่มะนาวลงไปซีกหนึ่งนะคะ เพื่อความเปรี้ยวนิดหน่อย เห็นไหมหน้าตา จะแซ่บบ่พี่น้อง ยำไข่มดแดงนะคะ ช่วงนี้ไข่มดแดงแพงพี่น้อง โลละพัน โลละหนึ่งพันบาทนะคะ ขอนแก่นนะคะพี่น้อง เราก็มาชิมดูซิว่ามันอร่อยหรือเปล่า ใส่น้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บหอมทะลุจอเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้อง
A few moments later.
ทีนี้เราก็มาใส่จานนะคะ เฮ็ดแห้งบ่ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยไข่หมดนี่ ยายก็จะเทลงไปเลยนะคะพี่น้อง เทลงไปเลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กินของสูงพี่น้องมื้อนี้ อืม สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์เด้อพี่น้อง พี่น้องจ้ามากินข้าวกับยายมื้อนี้ เบิ่งเมนูยายมื้อนี้ เมนูนำเสนอนะจ๊ะพี่น้อง ยำไข่มดแดงพี่น้องจ้า สุดยอดเลยพี่น้อง ก้อยก็ <coughs> ก้อยไข่มดแดงหรือว่ายำไข่มดแดงนั่นเองพี่น้อง แต่ว่าอีสานเฮาเอิ้นก้อยไข่มดแดง ไข่มดแดงตอนนี้กำลังแพงพี่น้อง โลละพันพี่น้องจ้า ยายก็ซื้อมา อ่า อันนี้ยายเอามาสามขีดพี่น้อง สามขีด มาใส่เครื่องใส่หยังมันก็ได้ยาหลายพี่น้อง สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ก็ผักปลอดสารพี่น้อง ผักปลอดสารแซ่บแซ่บ แซ่บกว่าสลัดอัน ตามท้องตลาดเฮาปกติพี่น้องมึงดู เบิ่งพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องผัก แซ่บอีหลีกรอบๆพี่น้อง ผักปลอดสารพี่น้องจ้า อันนี้ก็แก้เผ็ดพี่น้อง แอปเปิ้ลจ้าพี่น้อง มามามากินข้าวกับยาย บ่กินข้าวดอกพี่น้อง ยายจะบ่กินกับข้าว กินเล่นพี่น้อง กินเล่นๆ กินกับข้าวมันบ่นั่นดอกไข่มดแดงเขาให้กินเล่นพี่น้อง น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ยำไข่มดแดงพี่น้องจ้า มามามากินกับยาย สุดยอดเลยนะคะ <laughs> พี่น้องผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย กด like กดแชร์กดติดตามกันเด้อพี่น้อง สนับสนุนยายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสุขุทุกคนนั่นแหละพี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สุหมองสุบอลสุแจนะพี่น้อง ผักก็แซ่บไข่มดแดงก็แซ่บพี่น้อง เยี่ยม แซ่บดีพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ค่อยหลายหรอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ บ่ทันได้ออกหลายไข่มดแดง ยายไปพ้อ ของบ้านนอก ยายก็แกล้งถามเนาะแกล้งเว้าว่าเอ้า ยายเจ้าคือขายแพงแท้โอ้ยแล้วตนยายแน่ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยเอาแขนให้เบิ่งมดแดงจ๋อพี่น้อง <laughs> ไปแย่งไข่มดแดงมดแดงกัด มดแดงกัดเต็มแขนอยู่โอ้เขาว่าหยอกเจ้าซื้อดอกเลยว่าจั่งซี้ ยายบ่ต่อยายแกล้งต่อเพิ่นเจ้าก็ลดให้ข่อยเป็นหยังเจ้าคือขายแพงแท้ว่าซั่นยายว่า โอ้ยแล้วตนยายแน่เพิ่นว่า ครับ งามอีหลีเลยผัก คนหุ่นซื้อพึบๆอยู่พี่น้องผักผักปลอดสารพี่น้อง อย่าใส่บักพริกหลายเผ็ดเผ็ด กินข้าวยำใดไอ้ยำนั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซ่องให้ เผ็ด ใส่พริกหลายโพดเผ็ด แซ่บพี่น้อง มามากินกัน พี่น้องจ๋าเฮ็ดก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วย่ำให้เบิ่งแล้ว ยายก็มากินให้เบิ่งเอาซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องสวัสดีค่ะ